โอ้ได้แล้วค่ะทุกคนน่าจะสุกแล้วแหละเนาะเพราะว่าเราก็ต้มไว้นานพอสมควรนะคะดูสีสันน่ากินไหมนะคะ สวัสดีค่ะไหมซุงค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมเองจะมาทำกินหมาล่านั่นเองนะคะตอนนี้เราก็เตรียมของนะคะครบเรียบร้อยนะคะวันนี้เราก็จะมาทำกินเมนูหมาล่านั่นเองนะคะเพราะว่า ฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกอากาศเย็นๆนะคะเราก็จะมาทำกินหมาล่าร้อนๆนั่นเองนะคะวันนี้ก็จะมีแม่ครัวตัวน้อยนะคะสาวน้อยมาช่วยทำนะคะ <laughs> โอ้เดี๋ยวต้องแคะออกมาทั้งหมดก่อนเอาถุงหมาล่ามาลูกเอาถุงหมาล่ามาโชว์หน่อย เอาถุงหมาล่ามาโชว์หน่อย นี่โชว์ให้พี่ FC ดูหน่อยนี่วันนี้นะคะเราก็ใช้เป็นพริกหมาล่าตัวนี้นะคะในการที่จะมาทำกินหมาล่านั่นเองนะคะฝนนะคะตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะตอนกลางวันจนตอนเย็นจนถึงเช้านี้เมื่อคืนอีกนะคะตกไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะคะเราก็เลยจะมาทำกินหม่าล่าหม้อน้ำซุปร้อนๆดีกว่านะคะทำกินหน้าบ้านนี่เลยนะคะตอนนี้ก็บรรยากาศฝนกำลังตกปล่อยๆด้วยนะคะก็อากาศดีเลยแหละนะคะ วันนี้แม่ครัวสาวน้อยของเราอยากจะมาช่วยนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นปีกไก่ค่ะปีกไก่ล่างเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่านะคะปลายปีกนะคะเราก็จะใช้ปลายปีกนี่แหละอยากจะใส่หมูก็ได้ใส่ขาไก่ก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าเลือกเป็นปลายปีกมันจะสุกง่ายนั่นเองนะคะนี่เอาแบบแซ่บๆเลย เราเตรียมอุปกรณ์ของเราครบเลยนะคะในวันนี้นะคะน้องหอมเองก็จะใส่เป็นเห็ดนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะคะแต่ก็ใส่เห็ดนี้ด้วยแล้วก็ <laughs> จะมีไส้กรอกลูกชิ้นนะคะและที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่อันนี้จะเป็นเส้นหม่าล่าค่ะนะคะเส้นหม่าล่านะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นผักกาดนะคะอันนี้จะเป็นผักกาดที่ป้าปลูกไว้เองนะคะผักกาดตามธรรมชาติเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาแม่ลูกเด็ด <laughs> ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราจะผัดนะคะผัด ปีกไก่นะคะให้มันดูหอมแล้วก็พริกหม่าล่ามันเข้าในตัวปีกไก่นิดนึงก่อนนะคะดูสีสัน เห็นไหม พูดไปกลืนน้ำลาย <laughs> กลืนน้ำลายตามหิวเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะยังไม่ได้กินข้าวมื้อเที่ยงนะคะก็เลยมาทำกินช่วงบ่ายๆนะคะอยู่บ้านว่างๆนะคะ ได้หรือยังได้หรือยังคะเชฟ ได้หรือยัง ไหนมา ผัดอีกนิดนึงก่อน กลิ่นหอมมาก โอเคน่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ นี่ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่พวกผักต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำของเราเดือดแล้ว โอ้โหนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่พวกผักพวกเส้นอะไรพวกนี้นะคะ ปีกไก่นี่คือแน่นอนว่าแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว แต่พวกผักหรือเห็ดพวกนี้เราก็ต้องต้มนานๆด้วยเช่นกันนะคะ นี่เรามาใส่เห็ดกันเลยค่ะ ปุ๊บ ใส่ทั้งหมดเลย ของชอบนะคะ เห็ดนี้ไม่รู้ว่ามีชื่ออะไร แต่ว่ามันจะเป็นต้นมันเตี้ยๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็เราจะมาใส่เส้น นี่ เส้นนี่คือของชอบเลยนะคะ นี่เส้นสีดำๆ แล้วก็เราจะมาใส่ผักค่ะ จะเป็นผักกาดขาวแล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ มี2อย่างรวมกัน นี่ เต็มๆเลย แน่นๆเลย ไม่ได้กินคนเดียวนะคะ ตอนถ่ายถ่ายคนเดียว แต่ตอนกินคนเยอะนะคะ <laughs> เราต้องกดก่อน กดให้มันจมน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักเพิ่มอีกนะคะ นี่สีสันน่ากินไหมล่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่อยากกินนะคะ บอกเลยว่า หากินตามตลาดได้เลยนะคะ ของกินแบบนี้คือมันมีหม่าล่าที่แบบว่าเขามีขายเป็นซองอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่แกะพริกเป็นซองแล้วก็มาปล่อยใส่ในหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกเส้นหรืออะไรพวกนี้ น้องหอมเชื่อว่าทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็น่าจะมีขายนะคะ เพราะว่าหม่าล่านี่คือกำลังเป็นที่คนเขาฮิตกินกันนะคะ พูดไปกลืนน้ำลายไป ช่วงนี้นะคะ เป็นฝนมันตกนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเย็นจะค่ำอยู่แล้วนะคะ ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ ฝนตกแบบนี้นะคะ ทุกคนคิดถึงอะไรกันบ้างนะคะ คิดถึงของกินอะไรกันนะคะ ส่วนน้องหอมนะคะ จะฝนเวลาฝนตกอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ จะนึกถึงก็คือ หมูกระทะนะคะ พวกปิ้งย่างนะคะ แล้วก็ หม่าล่าหม้อน้ำซุปร้อนๆนี่แหละนะคะ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายที่นึกถึงก็คือนอนห่มผ้าอุ่นๆนะคะ นอนฟังเสียงฝน <laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะ นอนมาทั้งวันแล้วก็เลยเดี๋ยวมาต้มกินหม่าล่าดีกว่านะคะ เพราะว่าเริ่มหิวแล้วนั่นเอง นอนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาเติมเกลือชูรสนะคะ ถ้ามันจืดเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปิดฝามันไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันสุกก่อนนะคะ โอ้ ได้แล้วค่ะทุกคน น่าจะสุกแล้วแหละเนาะ เพราะว่าเราก็ต้มไว้นานพอสมควรนะคะ ดูสีสันน่ากินไหมนะคะ อุ้ยน้ำล้น เราใส่น้ำเยอะไปนิดนึง น้ำล้น น้ำล้น เดี๋ยวเราลองชิมน้ำก่อน ว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มอีกไหมนะคะ จืดนิดนึง ใส่เกลือ เพราะว่าเราใส่ผักอะไรพวกนี้ไปเยอะนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือ แล้วก็ผงชูรส พวกพริกอะไรพวกนี้คือไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าหม่าล่านี่คือมันเผ็ด แล้วก็มันอันนี้อยู่แล้วนะคะ มันเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ในซองของเขานะคะ หิวหิว มาค่ะ มาค่ะ ใครจะกินด้วยกันนะคะ แล้วช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ฝนตกแบบนี้นะคะ ทางบ้านนะคะ ทุกคนคิดอยากจะกินอะไรกันบ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย <laughs> น้องหอมเชื่อว่าฝนยังจะไม่หยุดนะคะ ยังจะตกอีกแน่นอนในค่ำคืนนี้นะคะ ยังจะตกอีกแน่นอน เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราเอามื้อนี้ไปก่อนนะคะ กินหม่าล่าไปก่อน สุดยอด โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่า มาค่ะ มาค่ะ ใครจะกินมาเลย นั่งเลยป้ากินนะ ดี เส้นนุ่มๆ เส้นนุ่มๆเลย มาค่ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เส้นนะ เดี๋ยวเรามากินเส้นมัน ชอบกินมากเส้นนี้ ร้อน <laughs> เผ็ดๆ ร้อนๆ เส้นนุ่มมาก เพราะว่าเราต้มนานพอสมควรนะคะ อุ้ย เดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตาพอดี ร้อน ร้อนมาก อร่อย